เวลาใครจะมาลงทุนเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่เรื่องของ supply เรื่องของฐานการผลิตเท่านั้นแต่เขาดูได้ว่าประเทศนั้นมีตลาดให้เขาในการขายสินค้าบริการมากน้อยแค่ไหนนะคะอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือรัฐบาลค่ะเขาก็มุ่งมั่นในการพัฒนาแล้วก็ยกระดับประเทศแล้วก็ถือว่ามีนโยบายที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เป็นแผนงานที่ออกมาเป็นรูปธรรมนะคะเวียดนามเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ไม่ได้มองแค่เรื่องของเศรษฐกิจเท่านั้นนะคะ ล่าสุดนะคะมีการประกาศว่าจะเพิ่มมาตรการทั้งสนับสนุนแล้วก็สิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะไม่ว่าจะเป็นการลดหย่อนภาษีหรือว่าสิทธิด้านต่างๆให้กับบริษัทที่เข้ามาผลิตเซมิคอนดักเตอร์ในเวียดนามนะคะท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งตอนนี้ก็ทำให้บรรดาบริษัทชิปยักษ์ใหญ่ของโลกหลายแห่งเนี่ยตัดสินใจที่จะมองหาฐานการผลิตใหม่ซึ่งหนึ่งในนั้นเวียดนามก็เป็นหมุดหมายที่สำคัญทีเดียวนะคะรายงานบอกว่าความเคลื่อนไหวนี้นะคะของรัฐบาลเวียดนามที่ระบุชัดเจนว่าอยากจะสนับสนุนแล้วก็ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเกี่ยวกับบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ที่เข้ามาลงทุนเนี่ยถือเป็นความมุ่งมั่นที่จะดึงดูดอุตสาหกรรมชิปที่กำลังเติบโตแล้วก็ให้คำมั่นว่าจะเพิ่มมาตรการสนับสนุนแล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของแผนพัฒนาแห่งชาติเวียดนามที่ร่วมทุนสนับสนุนอุตสาหกรรมกองทุนวิทยาศาสตร์การวิจัยของรัฐบาลร่วมกับบริษัทเทคโนโลยีเอกชนอย่าง FPT เป็นต้นโดยบริษัทผู้ผลิตชิปชั้นนำระดับโลกนะคะไม่ว่าจะเป็น NVIDIA หรือแม้แต่ Samsung ค่ะตอนนี้กำลังพยายามหาโอกาสในการขยายฐานการผลิตชิปและหนึ่งในหมุดหมายที่2แห่งนี้เขามองไว้ก็คือเวียดนามนั่นเองนะคะถามว่าทำไมถึงมองเวียดนามเพราะว่าตอนนี้มีการประเมินว่าสิทธิประโยชน์ทางการค้าที่เวียดนามได้รับจากฝั่งสหรัฐอเมริกาก็คือเขาเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันด้วยเนี่ยนะคะรวมถึงเงินอุดหนุนหลายล้านดอลลาร์จาก US Chips and Science Act เนี่ยก็น่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้เวียดนามน่าสนใจในการเข้าไปลงทุนสำหรับอุตสาหกรรมชิปค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเวียดนามเนี่ยเป็นที่ตั้งของโรงงานทดสอบแล้วก็ประกอบระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดของ Intel ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยส่วนของผู้นำเวียดนามค่ะคุณตันดัดนะคะซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเวียดนามบอกว่า นโยบายที่รัฐบาลสนับสนุนเนี่ยนอกจากดึงดูดบริษัทผู้ผลิตชิปแล้วเนี่ยนะคะก็ยังทำให้ตอนนี้บริษัทที่เป็นอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ท้องถิ่นของเวียดนามได้รับอานิสงส์ไปด้วยเพราะว่าเขามีการ localize ค่ะก็คือนอกเหนือจากนำเทคโนโลยีต่างประเทศบริษัทยักษ์ใหญ่เข้ามาลงทุนแล้วคนเวียดนามได้เรียนรู้แล้วก็นำไปต่อยอดเป็นอุตสาหกรรมของตัวเองแต่อาจจะยังอยู่ระดับที่ค่อนข้างต่ำอยู่นะคะอย่างไรก็ตามทางด้านการวิจัยและพัฒนาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เชื่อมโยงมากนักในการที่จะส่งต่อเทคโนโลยีดังกล่าวทรัพยากรบุคลากรเนี่ยที่คุณภาพสูงก็ยังคงมีจำกัดและนี่อาจจะเป็นอุปสรรคส่วนหนึ่งที่ทำให้เวียดนามยังไม่ได้โตได้เร็วมากพอแม้ว่าจะมีความต้องการเข้ามาลงทุนค่อนข้างสูงนะคะ ส่วนเวียดนามเองนะคะก็อาจจะจำเป็นต้องบรรลุข้อตกลงการถ่ายทอดเทคโนโลยีกับบริษัทต่างๆซึ่งตอนนี้ก็พยายามเพิ่มนโยบายนำผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศเข้ามาทำงานแล้วนะคะแต่ก็อาจจะเผชิญกับการชะลอตัวของใบอนุญาตจากการทำงานต่างประเทศด้วยเหมือนกันนอกจากนี้เวียดนามตั้งเป้านะคะเขามีตัวเลขชัดเจนเลยว่าอยากจะฝึกอบรมวิศวกร 50,000 คนนะคะสำหรับอุตสาหกรรมในปี 2030 แล้วก็จะผนึกกับมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะในการเปิดตัวชั้นเรียนเซมิคอนดักเตอร์ภายใต้ความร่วมมือกับเหล่านายจ้างแปลว่าตอนนี้รัฐบาล รวมถึงบริษัทข้ามชาติแล้วก็มหาวิทยาลัยร่วมมือกันแล้วนะคะที่จะผลิตบุคลากรถามว่าบริษัทข้ามชาติบริษัทไหนบ้างก็คือซัมซุงค่ะซัมซุงตอนนี้นะคะเริ่มที่จะเข้ามาร่วมมือกับรัฐบาลเวียดนามแล้วก็ภาคเอกชนก็คือภาค วิชาการในการผลิตบุคลากรที่มีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นี้นะคะเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั่นของบุคลากรที่ขาดแคลนนั่นเองค่ะนอกจากนี้เวียดนามนะคะรัฐบาลเนี่ยเขาเตรียมที่จะตั้ง National Foundation for Science and Technology Development นะคะเพื่อที่จะสนับสนุนอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีแล้วก็วิทยาศาสตร์โดยเฉพาะซึ่งโครงการต่างๆเนี่ยนะคะก็จะเป็นโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมชั้นสูงที่ Made in เวียดนามแล้วก็มองว่าจะสามารถแข่งขันและส่งออกได้10รายการภายในปี 2030 นั่นเองค่ะสื่อท้องถิ่นในสหรัฐเองก็รายงานเหมือนกันนะคะโดยใช้คำกล่าวของโจส เฟอร์นันเดสนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการด้านการเติบโตทางเศรษฐกิจพลังงานและกิจการธุรกิจนะคะในสังกัดกระทรวงต่างประเทศสหรัฐบอกว่ามีบริษัทเทคโนโลยีสัญชาติสหรัฐเนี่ยอย่างน้อย15แห่งค่ะที่สนใจเข้าไปลงทุนทำธุรกิจในเวียดนามอย่างน้อย15แห่งแล้วนะคะซึ่งบริษัทส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็เป็นผู้ผลิตเทคโนโลยีสีเขียวหรือว่า Green Technology ด้วยซึ่งมูลค่าการลงทุนเบื้องต้นก็คิดเป็นกว่า 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวเฟอร์นันเดสบอกนะคะบอกว่าตอนที่เขาไปฮานอยเขาพูดแบบนี้บอกว่าตอนนี้แผนการลงทุน15บริษัทสหรัฐที่จะเข้ามาลงทุนในเวียดนามที่เป็น Green Technology แล้วก็เป็น Semiconductor เนี่ยก็สอดคล้องกับเป้าหมายการเติบโตของทางสหรัฐอเมริกาเองนะคะซึ่งตอนนี้เวียดนามก็อยู่ในขั้นตอนการเพิ่มการผลิตชิปเพื่อตอบสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากมีการนำ AI มาใช้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ถ้ามองเป็นรายภูมิภาคนะคะดูเหมือนว่าเอเชียแปซิฟิกนี่แหละจะมีสัดส่วนการผลิตชิปมากที่สุดซึ่งอุตสาหกรรมเหล่านี้เองนะคะอยู่ที่ 371,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในเอเชียแปซิฟิกค่ะถามว่ามากน้อยแค่ไหนต้องบอกว่าคิดเป็น 50% ของรายได้จากตลาดเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลกเลยนะคะซึ่งก็มีไต้หวันญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ที่มีศักยภาพในการผลิตชิปมากเป็นอันดับต้นๆของโลกแล้วก็เป็นผู้นำในเอเชียตามการวิจัยแล้วก็การวิเคราะห์ของ Global Data นะคะประเมินว่ามูลค่าอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์โดยรวมเนี่ยมีมากกว่า 600,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนอกจากนี้เองนะคะบรรยายสรุปผู้บริหารเกี่ยวกับ AI Global Data ก็บอกว่าตลาดเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมีการเติบโตที่แข็งแกร่งนะแต่สิ่งที่อาจจะต้อง มีการตั้งคำถามก็คือแล้วความต้องการเหล่านั้นเนี่ยนะคะจะเป็นการคาดการณ์ที่ตรงกับความต้องการที่แท้จริงหรือไม่หรือว่าเป็นการคาดการณ์จากเหตุการณ์ณปัจจุบันที่มีความต้องการ AI ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตชิปค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทางเฟอร์นันเดสนะคะซึ่งอยู่ในหน่วยงานสำคัญของสหรัฐที่มาดูว่าใครเนี่ยจะไปลงทุนในประเทศไหนในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชั้นสูงอย่างการผลิตชิปเนี่ยเขาบอกแบบนี้บอกว่าเวลาจะเลือกว่าจะไปตั้งฐานการผลิตที่ไหนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะดูเรื่องของพลังงานที่ยั่งยืนภายในประเทศรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานสะอาดนะคะแล้วก็มีผู้สื่อข่าวก็ถามไปว่าแล้ว15บริษัทที่ว่าเนี่ยที่บอกว่าจะมาลงทุนในเวียดนามบริษัทไหนบ้างเขาบอกว่าไม่สามารถระบุชื่อได้เดี๋ยวรอให้ดีลเรียบร้อยก่อนนะคะแต่ถ้าถามเนี่ยก็ต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยมีพร้อมทั้งสองส่วนอย่างที่เราคุยกันไปก็คือเรื่องของพลังงานที่มีความยั่งยืนนะคะแล้วก็เรื่องของโครงสร้างพลังงานสะอาดที่ตอนนี้มีพื้นฐานมีกฎระเบียบสอดคล้องกับเกณฑ์เรื่องของ decarbonization เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะเวียดนามเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ไม่ได้มองแค่เรื่องของเศรษฐกิจเท่านั้นนะคะเพราะว่ามีรายงานล่าสุดนะคะจากทาง New World Wealth นะคะที่เขาทำร่วมกับ Henley and Partners นะคะเขาบอกว่าเวียดนามจะกลายเป็นประเทศที่ประชากรเนี่ยนะคะพูดง่ายๆก็คือรวยขึ้นมากที่สุดในโลกนับจากนี้อีก10ปีถามว่าจะรวยมากแค่ไหนเขาบอกว่าจะรวยขึ้น 125% ในอีก10ปีข้างหน้านะคะนั่นแปลว่า growth หรือว่าการเติบโตของเขาเนี่ยทั้งส่วนรายได้ต่อหัวคือ GDP per capita แล้วก็ส่วนของจำนวนเศรษฐีจะเพิ่มมากที่สุดอันดับ1ของโลกในทศวรรษข้างหน้านี้ส่วนอันดับ2ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะอินเดียนะคะที่มีอัตราความมั่งคั่งเนี่ยเพิ่มขึ้นราวๆสักประมาณ 110% นั่นเองค่ะ
นะก็เป็นประเทศที่น่าจับตามองมากนะครับสิ่งหนึ่งเลยนะครับต้องบอกว่าเวียดนามเองนะครับเป็นประเทศที่รับการลงทุนมาเนี่ย การลงทุนจากต่างชาติของเวียดนามไม่เหมือนกับไทยเลยนะครับการลงทุนของประเทศไทยที่เยอะที่สุดนี้เนี่ยมาจากญี่ปุ่นกับจีนถูกไหมฮะในขณะที่ญี่ปุ่นกับจีนเขาเลือกไทยปรากฏว่าเวียดนามคนที่เลือกหนักที่สุดเลยเบอร์ต้นๆก็คือเกาหลีถ้าเกิดว่าใครไปเวียดนามจะพบว่าแทบไม่มีโฆษณาญี่ปุ่นเลยและพอการที่ญี่ปุ่นเนี่ยฟุบไปในช่วงฟองสบู่แตก 1991 เป็นต้นมานะครับเกาหลีทะยานขึ้นเวียดนามเองก็ได้รับอานิสงส์จาก digitization เพราะฉะนั้นซัมซุงเองก็อยู่ที่นั่นมาค่อนข้างนานด้วยพอสมควรทีเดียวนะครับแต่ทีนี้พูดถึงโครงสร้างเศรษฐกิจเวียดนามถ้าเกิดว่าใครลงทุนที่เวียดนามจะเห็นว่าเวียดนามครั้งเคยเปรี้ยงมากแล้วมันฟุบไป
อืม อืม
น่าสนใจมากมันเกิดอะไรขึ้นผมเพิ่งมารู้ว่าสัดส่วนใหญ่ที่สุดเลยตลาดหุ้นเวียดนามคือ เหมือนไทยตอนก่อนต้มยำกุ้งเลยฮะ
อืม
อสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
ถัดมาได้แบงก์เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นแบบนี้การลงทุนต่างชาติก็ค่อนข้างเยอะอีกส่วนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เราคุยว่านักลงทุนต่างชาติเยอะแต่คนที่รวยที่สุดในเวียดนามคือ
อืม
ฟาร์มเหยียดเวือง วินกรุ๊ป
อืม
5% ของ GDP เขาบอกว่าอุตสาหกรรมที่เป็นพื้นฐานเนี่ยตั้งแต่เกิดเพราะมีตั้งแต่โรงพยาบาลนะฮะ โรงเรียนอนุบาล มอเตอร์ไซค์
อืม
โทรศัพท์มือถือ
<chuckles>
แทบจะกินรวบเลยฟาร์มหยัดเวืองนี้ถ้าอยากรู้เขาเป็นไงแต่ก่อนเขาดังมาจากการที่เขาทำบะหมี่ถ้วยขายนะฮะ
ค่ะ อา
ขายที่ยูเครน ไปดูนะฮะใน Wealth History จะมีอยู่
อา
แล้วก็กลับเข้ามาเวียดนามเนี่ยทำอสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นโครงสร้างของเขาเนี่ยน่าศึกษามากว่าเขาเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อืม
กว่าที่จะมีวันนี้อีกส่วนทำไมอเมริกาสนใจ ในช่วงเกิดสงครามเวียดนามก็ประมาณ10ปี
อือฮึ
สหรัฐอเมริกาไปช่วยเวียดนามใต้
อืม
คนเวียดนามใต้ที่หนีออกมาจากไส้งอนเวลานั้นไปอยู่อเมริกาเยอะมากแล้วเขาก็จะมีฐานเนี่ยขายอย่างก็ถามว่าทำไมวินฟาสไปเปิดตัวที่อเมริกาก่อน
อืม อาใช่
เพราะก็จะขายคนเวียดนามไหมครับก็คือจะมีคนเวียดนามใต้เดิมที่อพยพไปที่สหรัฐอเมริกาไปแล้ว
ค่ะ อืม
อยู่เยอะมากแล้วพวกเขารักชาติรถเขาอาจจะไม่ดีที่สุดแต่ถ้าเลือกเขาเลือกรถของเขาดีกว่า
อืม อา
นะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ